ท่านทำตั้งเป็นสามเณรนะ2485ท่านก็ต้อง ใส่บาตรไปด้วยเวียนรอบโบสถ์เนี่ย คุณเลิกเขาเล่าให้ฟังนะที่ตอนเวียนรอบโบสถ์แล้วก็ไป สวดยัดอยู่ที่ในโบสถ์พอเสร็จจากบวชเป็นพระแล้วท่านก็ทรงตรัสว่าอะไรในบาตรพระพยาค่ะใครสร้างกระหม่อมพระยาค่ะยังสร้างพระได้ขนาดนี้เจ้าเหรอมีรัศมีขนาดนี้เจ้าเหรอนั่นแหละที่ไปที่มาของพระขาว
อืม
ลูกศิษย์ไปอยู่โดยมากจะไปอยู่กับลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้นนะมันไม่ค่อยมีใน
อย่างนี้
ท้องตลาด
หายากใช่ไหมคะ
ให้
อืม
มาอยู่ที่ฉันอีกสององค์ฉันก็เลี่ยมหน้าหลังประกบกันเลย
อ๋อ
ติดตัวไว้สององค์
ค่ะ
สำหรับพระขาวมีการสร้างครั้งแรกในปีพ.ศ. 2485 และหลังจากนั้นก็มีการสร้างอีกหลายครั้งนะคะสำหรับ2องค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นรุ่นที่สร้างครั้งแรกเป็นสมบัติของท่านเจ้าคุณถนอมซึ่งท่านได้เมตตานำเอามาให้ชมกันค่ะ
นี่2496
อันนี้หน้าตั๊กแตนค่ะ
หน้าตะกแตนนะ2496ตัวฉันจะมาอยู่ที่คณะสองเนี่ย
อ๋อท่านมาอยู่นี่เลย
นะ รู้จัก สร้างทั้งหมดบาทละ2 บาทนะเต็ม เลย
อันนี้เป็นเนื้ออะไรคะท่าน
เนื้อลงหินนี่นะ
อ๋อเป็นลงหินใช่ไหมคะ
แต่ก็กลับดำก็เป็นบัวรอบอีกนะ
อ๋อ
ท่านทำให้ไม่เหมือนให้เหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชอ่ะ